สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ผู้ติดตามทาง YouTube ของผมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องพามาอัปเดตเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พี่น้องผมได้นำปุ๋ยเคมี สูตร สิบห้า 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 ผสมยูเรียเนาะพี่น้องเนาะมาใส่ต้นทุเรียน หลังจากต้นทุเรียนของผมนี่ ใบแก่ใบตันพี่น้อง เพื่อ ดึงยอดทุเรียนนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครบเก้ามื้อเนาะหลังจากที่ใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้ว ครบเก้าวันแล้วก็ มีการ ฉีดปุ๋ยพ่นทางใบด้วยเด้อพี่น้องเด้อครบเจ็ดมื้อพอดีพี่น้อง มาเบิ่งทุเรียนบัดนี้พี่น้องว่า จะเป็นจังไดเนาะอ่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพี่น้อง หลังจากคลิปก่อนหน้านี้พี่น้องผมได้ นำปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ สิบห้า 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 จำนวนสองกิโลครึ่งแล้วก็ปุ๋ยยูเรียอีกครึ่งกิโลพี่น้องมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอามาใส่ต้นทุเรียนของผมเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ใบแก่ใบตันเนาะ แล้วก็มีการฉีดปุ๋ยพ่นทางใบด้วยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครบเก้ามื้อแล้วพี่น้องพามาอัปเดตพี่น้องนี่พี่น้อง มีการแตกยอดออกมาแล้วพี่น้อง หลายอยู่เด้พี่น้อง ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องมันก็มีวิธีการใส่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ทุเรียนใบแก่ใบตันเนาะ เราก็จะมาใส่ปุ๋ย เคมีเพื่อดึงยอดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สังเกตไปอีกสิบห้ามื้อพี่น้อง ถ้ายอดมันหลายแล้วเนาะลักษณะยอดดีแล้ว เราพอใจแล้ว เราจะเปลี่ยนไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตรหกสามสามเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ เพื่อหยัง เพื่อทำให้เขาใบไม่เล็กเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า จุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปใหม่เนาะ ดินตรงนี้จะมีความเป็นกรดเนาะพี่น้องเนาะ เราจะใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เราจะใส่ปุ๋ยเคมีเฉพาะดึงยอดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่คือดินเป็นด่างเนี่ยพี่น้องถ้าดินเป็นด่างนี่ ใส่ปุ๋ยเคมีหลายเท่าใดแห้งงามเนาะ มันจะกลับกันพี่น้อง เราจะใช้ ปุ๋ยเคมีเพื่อดึงยอดเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วเห็นยอดหลายประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อฮอดสิบห้ามื้อมันก็จะ งามแล้วจะจะหลายกว่านี้นะพี่น้องพึ่ง แตกยอดก็มีเริ่ม ใบแบบบานๆเนี่ยจักหน่อยก็มีเนาะพี่น้องเนาะอ่า นี่แหละพี่น้องหลักการ บัดนี้ ปุ๋ยทั้งใบนี่ฉีดตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ทุกห้าถึงเจ็ดวันเนาะ ของผมนี่ฉีดทุกเจ็ดวันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีเวลาหรือว่า งบหลายเนาะ ก็ฉีดทุกห้ามื้อก็ดีพี่น้อง ส่วนปุ๋ยเคมีเราจะใส่สิบห้าวันครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะยอดมาเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วเฮาก็บ่ใส่แล้ว จะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็ต้นที่ผมถ่ายคลิปมื้อนั้นเนาะว่าวิธีการใส่ปุ๋ยเนาะ เพื่อดึงยอดแล้วก็มาต้นนี้อีกพี่น้องอีกหนึ่งต้นเนาะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบาดนี้ นี่พี่น้อง เห็นไดต้นนี้ก็มาคือกันเห็นบ่พี่น้อง หากเขาเบิ่งรอบใบมันเป็นพี่น้อง เขาก็จะใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องตามที่เขาต้องการเนาะ นี่พี่น้องแตกยอดหลายอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ นี่คือการใส่ รอบปุ๋ยเนาะพี่น้องตามรอบใบเนาะ ใบแก่ใบตันก็จะใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อดึงยอดมีการฉีดปุ๋ยพ่นทางใบเพื่อกระตุ้นการดึงยอดด้วยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พามาอัปเดตประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ การใส่ปุ๋ยตามรอบใบของทุเรียน มีผลดีต่อการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ใบแก่ใบตันเนาะได้นำปุ๋ย ยูเรียกับปุ๋ย เคมีสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้ามาใส่เนาะบางคนคิดว่าการใส่ยูเรียนี่มันสิตายบ่เนาะถ้าเบิ่งอยู่นะถ้าเบิ่งอยู่บ่ตายเนาะพี่น้องเนาะเราใส่ปริมาณที่เหมาะสมเนาะ ผมใส่ ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า สิบห้านี่จำนวนสองกิโลครึ่งแล้วก็ปุ๋ยยูเรียหรือว่าปุ๋ยสูตรสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะครึ่งกิโลรวมกันเป็นสามกิโลเนาะพี่น้องเนาะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็มาใส่ เพื่อดึงยอดของทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้ทุเรียนผมแตกยอดดีพี่น้องเนาะ บัดนี้ข้อควรระวังพี่น้องหลังจากที่เขาแตกยอดออกมาแบบนี้แล้ว เบิ่งไปอีกสิบห้ามื้อเนาะหลังจาก ที่ใส่ปุ๋ยเคมี เบิ่งไปสิบห้ามื้อถ้าแตกยอดโอเคแล้วพอใจแล้ว เปลี่ยนไปเป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีสูตรหกสามสามเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะอย่างดินมันเป็นกรดจะไปใส่แต่ปุ๋ยเคมี บ่ได้พี่น้องใบน้อยเนาะใบเล็ก ใบไม่ค่อยเขียวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนปุ๋ยทางใบมีการฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วันเด้อพี่น้องเด้อพามาอัปเดตให้ดูเนาะพี่น้องเนาะว่าเออหลักการนี้มีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าครบสิบห้ามื้อพี่น้อง มันสิแม่นคือความผมว่าบ่หลังจากที่ยอดมาแบบนี้แล้วเนาะ เฮาเปลี่ยนไปเป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีศูนย์หกสามสามเพื่อทำให้ใบใหญ่และยาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ